โดยภายในงานมีกัลยาณมิตรอมรรัตน์ ลิน และกัลยาณมิตรละไม บุญหนัก ได้กล่าวต้อนรับ และแนะนำกิจกรรมต่างๆ เป็นภาษาเดนิส จากนั้นพระครูวิเทศจินดาภรณ์ ได้นำนักเรียนบูชาพระรัตนตรัย และชมสื่อวิดีทัศน์ เกี่ยวกับประวัติพระพุทธศาสนา และกิจกรรมของวัด นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนักเรียนปฏิบัติธรรม และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและสมาธิ ก่อนที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ เช่น การถวายผ้าไตรและการตักบาตร ซึ่งคุณครูและนักเรียนที่ได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ได้เล่าถึงประสบการณ์จากการนั่งสมาธิว่า รู้สึกสงบนิ่งอยู่ภายใน บางท่านบอกว่ารู้สึกนิ่งสงบเหมือนตัวลอยได้ และอีกท่านบอกว่าได้รับรู้ถึงประสบการณ์ที่ดีที่มีความสุข และขอขอบคุณอย่างมากสำหรับประสบการณ์ที่ดีงาม และการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นกันเอง จะนำประสบการณ์ที่ดีในวันนี้ไปบอกต่อ และครั้งหน้าจะกลับมาอีกแน่นอน ซึ่งการกิจ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสู่ชาวท้องถิ่นค่ะ